ให้อีกให้อีกเร็ว ให้ดิให้ดิ
เดี๋ยวจะขึ้นไปนอนข้างบนหลังโชว์ให้ดูนะครับ Slide down on the back crocodile ทางใจเอ้ย นี่ เอ้ยโอ้ be careful finger แล้วก็ค่อยๆนอนลงไป นี่ยกมือขึ้นมาครับโบกมือครับ bye bye เอาละครับนอนลงแล้วนะ เกาะล่างเกาะบนวนครับมา ก้มลงไปครับค่อยๆใส่เข้าไป ยกมือขึ้นมาครับโบกมือครับ bye bye แหมโหวิ่งอยู่ว่าไปไง เข้ามาเข้ามา โอ้โห ปังครับผม Hello mister Be careful anaconda เอ๊บชุบชุบเฮ้ยเล่นขาอ่อนก็ให้ เอ๊บชุบชุบเฮ้ยเข้าเมกลูกเข้าเมก
อันนี้เราเข้ากรงกวางอยู่ใช่ไหมครับ
นี่กวางกวาง กวาง กินแล้วกินแล้ว ชัก เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอา อันนี้
หมี นอนอยู่ข้างบนนู่น หมีนอนอยู่ อะไรนะ
ป่าใด
ปะไดคืออะไร
ใดก็คือ กินเก่ง
ชอบกินเก่ง ภาษาอะไร
มันกินแซ่บเกินไปหรือเปล่า
มันกินแซ่บเหรอ
เข้ากรงเลยเหรอ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่กรงเสือสิงโตแล้วก็เสือดาว
ฮะ
เสือสิงโตเสือดาวมันกินแครอทไหม
ไม่กิน
ไม่กิน นั่นไงมูมันอยากกินกวางอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เสือ
เสือ เฮ้ยโมเห็นเสือใกล้ๆเลย มันจะกินกวาง มันบอกว่ากวางน่าอร่อย
ธรรมชาติเสือมันจะจับฟางกิน
นู่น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 ข้างหน้านู่นนู่นนู่น เห็นเปล่า นอนใต้ต้นไม้เต็มเลย
เนี่ยนอนอยู่เนี่ยสองตัวโม
เนี่ยอยู่ใต้ต้นไม้อ่ะ
นอนเนี่ย สิงโตแล้วสิงโต
เขากรงสิงโตแล้ว ใต้ต้นไม้เห็นปะ
เห็น
ไลออนไลออน หลับ หลับหมดแล้ว
ไลออนกินหลับ
นอนมันนอน
เป็นยังไง
เหมือนมันจะตื่น
มันหลับ
What is that? What is that?
ไลออน
Lion Tiger.
ปลาดู เราไม่
เสือดำนะโม
เห็นแล้ว เห็นแล้วตัวสีน้ำตาล
เสือดาวด้วยเสือดำด้วย สีดำเลยใช่ไหม เสือดำกับเสือดาว เห็นอยู่ตรงไหนบ้าง
อยู่ตรงนู้น
บนก้อนหินตรงนี้มีอันหนึ่งมีตัวหนึ่งแล้วก็มี
ตรงก้อนหินแล้วก็ตรงนั้น
ใช่มีตรงนู้นตัวหนึ่งไกลมาก
เหมือนแมวไหม
ตัวเบอเริ่มเลย
กล่อง
จะเปิดประตูแล้วกัน
พ่อโมอยู่ตรงประตูพอดีเลยอะ
นกยูงอ๋อมีที่ตัวนี้นี่น่ารักน่ารัก นี่น่ารักน่ารัก ให้ไหมให้ไหมนี่ มาแล้ว
เนี่ย อันนี้มาแล้ว
มันตกใจมันตกใจ
ไม่
เดี๋ยวจบจากยีราฟนะจบจากยีราฟรอบบ่ายโมงครึ่งนะด้านในจะมีโชว์จระเข้นะครับสามารถไปดูได้นะครับ
เขาได้
จากนั้นบ่ายสองก็โชว์ช้างต่อเลยนะครับ
โชว์จระเข้น่ากลัวแน่เลยเพราะว่าเขาสไลด์ไป เอาหัวเข้าไป
กวางดาว
bye bye กวางดาว อุ้ยไม่ใช่
ข้างหน้ายีราฟแล้ว
ยีราฟต้องโผล่หัวเข้ามา
可以喂啊，不用怕啊，不用怕，它可以喂，可以摸它的头啊。
มาแล้วมาแล้วนี่
เอา
宝贝，你要不要这边？这样，这样，爸爸这样。
อะไรนะครับ
กรงจีราฟจีราฟโผล่หัวแม่
ระวังหมวก
จีราฟโผล่หัวเข้ามาแน่เลยใช่ไหม นะโมว่าจีราฟโผล่หัวเข้ามานะ
เอาดิ นะโมเอาดิ
ยังไม่กินสักนิดนึงเลย ว้าย เฮ้ยจีราฟมันตามหลัง
มาแล้วนะ
ตกใจมาลายตีกันมาไม่ต้องตกใจออกมาเร็วๆปลอดภัยแล้ว
มาแล้วมาแล้วนะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเนี่ย ให้เลยให้เลยให้เลย เอาไหมเอาไหมไม่นะโม ให้อีกให้อีกเร็ว ให้ดิให้ดิ มาแล้วมาแล้ว ยื่นไปยื่นไป เดี๋ยวเลยเอาลิ้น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 ยาวลิ้นยาวลิ้นยาว ลิ้นยาวลิ้นยาว เว้ย
อะไรวันนี้
ทำดีๆทำดีๆ
หมดแล้วอันนี้หน่อยหน่อย หน่อยมาแล้ว
แต่มันจะแลบลิ้นใส่เรา
แล้วอย่ายืดกระมังไป
กระมังตกกระมังตก
ถ่ายรูปไปให้น้องจีนดูด้วยนะครับแม่ ถ่ายรูปไปให้น้อง
หมดแล้ว
บ๊ายบายนะลากับยีราฟ
เดี๋ยวไปดู ครอกโคไดโชว์
แต่ว่าอันนี้มันน่ากลัวนะ มันน่ากลัว มันน่ากลัวกว่าช้างเผือกฟาร์มนะ ถ้าเป็นช้างเผือกฟาร์มอ่ะ เขาจะแสดงแบบ ไม่น่ากลัวนะ แต่ที่นี่ น้องดีมเคยมาแล้ว
เป็นฮะ
น้องดีมอ่ะเคยมาแล้ว น่ากลัวมาก เอาหัวเข้าไปดีกว่า
เหรอ
ที่ช้างเผือกฟาร์ม
เดี๋ยวบ่ายโมงครึ่งก็โชว์แล้วเนี่ย
ครับ
เขาเขียนตอนที่เขาใกล้จะโชว์กันแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก่อนเข้าจะแสดงจระเข้อะ
ครับ
มันมีปากจระเข้ด้วยนะ
เหรอ
จระเข้ยักษ์ มันมีจระเข้ยักษ์อยู่ด้วย
ไปดู
ก่อนเข้าที่แสดงจระ
เดี๋ยวลองไปดูสิมีจริงหรือเปล่า
Crocodile Show
อ๋อ พ่อเห็นแล้วนู่นไง ตรงนู้นใช่ไหมเต่ายักษ์อ่ะ มีเต่ายักษ์ตรงข้างหน้านู่นน่ะกระต่ายยักษ์ เต่ายักษ์
ก่อนเข้าแสดงจระเข้
พ่อโมถ่ายรูป
จริงเหรอ
มันจับลูกมัน ลูกมันจะเดินบอก
เอามองกล้อง
ยักษ์เต่ายักษ์ นู่นกระต่ายยักษ์ก็มี นี่จะไปดูชอจระเข้ใช่ไหมครับ
ได้ ก่อนเข้าที่แสดงจระเข้จะมี ตัวจระเข้ยักษ์
ตัวจระเข้ยักษ์อีก
รอด้วย
นี่ไงได้ยินเสียงไหม
นี่ไง
ที่เปิดเพลงแล้วมีคนพูดอะ
มีแสดงจระเข้ออกมาแล้วเนี่ยใกล้จะถึงแล้ว
เหรอ เหรอ
เนี่ยมีหัวจระเข้มาแล้ว
ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงเพลงแล้ว อันนี้ช้างนะ โอ้ นี่ตัวจริงเลย เนี่ยตัวจริงเสียงจริง
ระวังระวัง
ตัวจริงเสียงจริง มาดูดิ มันมีที่กั้นอยู่ ดูตรงนี้ได้ เนี่ย
ขอรีบไปดูก่อนนะ
ตัวจริงของจริงเลยนะโม
น้องวอลลี่ไปดูก่อนนะ แล้วกินไป
เลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราพร้อมแล้วสำหรับรอบนี้นะฮะและเพื่อไม่การเสียเวลานะครับสวนสัตว์เปิดซาฟารีพาร์ค One Man Show Today ประการใดนะครับจะขอเวลาสักครู่นะครับ ไล่สามารถทำการแสดงการในน้ำได้นะครับผม
เอาแล้ว หน้าตาเคร่งเครียดมาก
จระเข้นั้นมีพละกำลังมากเหลือเกินนะ
โอ้
เดี๋ยวจะไปต้องไล่ทำการ
ตัวใหญ่กว่าช้างเผือกไหม
นี่ Number 4 ค่อยๆตอนขึ้นมาครับผมช้าๆระวังคอโอฟังจิ้นชี Put your hand inside mouth the crocodile. เอาละครับเดี๋ยวดูครับผมตอนที่บ้านมันนุ่มมันนิ่มนะครับแต่ว่ามันไม่ทิ่มแทงหัวใจนะ รอบนี้เดี๋ยวจะขึ้นไปนอนครับบนหลังจระเข้โชว์ และเข้าทางครับ สาดน้ำให้ชุ่มฉ่ำแล้วเลื่อนถลายกันซะก่อน เย็นลงกันซะก่อนนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปนอนครับบนหลังโชว์ให้ดูนะครับผม Slide down on the back crocodile ทางใจเออหยี เอ้ยนี่ เอ้ยโอ้ be careful finger อะไรครับค่อยๆนอนลงไป นี่ยกมือขึ้นมาครับโบกมือครับ bye bye โอ้โห good job เดี๋ยวผม ไอ้ที่ Today Mr. Boy he want to show you crocodile tongue. โอ้โหเช็ดเคี้ยว นี่โอ้โหเป็นไง โอ้โห my god very sharp teeth. โอ้โหไปบิดเขี้ยวเล่นนะผู้ชม Be careful your hand. เอาละครับดูครับผมลิ้นจระเข้ครับ เคาะล่างเคาะบนครับผมวนซ้าย ทิ้งไม้ชูมือครับ ชู ดู โอ้โหเล่นของ ดูครับ เปิดออกมาโอ้โห ลิ้นอยู่ตรงไหนดึงออกมาโชว์หน่อยที่หมอ Not yes not หาวก็หาว
ไม่เคยต้องการฉัน ทำให้เธอมีไลฟ์สไตล์อย่างนั้น
และสำหรับท่านใดที่นะครับผมไม่สะดวกที่จะลงมอบรางวัลนะครับหลังจากแสดงจบแล้วก่อนจะเดินจากกันไปนะครับเดี๋ยวมอบกันได้ด้านหน้าประตูนะ
ในถึงชอบให้หอมเกินห้ามใจ ทนยังมัวและคงทนไม่ไหว จะขาดใจอยู่แล้ว อย่าทำให้ดาวเที่ยวกันนะ มันไม่ใช่ทั้งที่เธอไม่ชอบ
เอาละครับนอนลงมาแล้ว
มันตายทั้งที่ไม่มี
เคาะล่างเคาะบนวนครับมา ก้มลงไปครับค่อยๆใส่เข้าไป ยกมือขึ้นมาครับโบกมือครับ bye bye แหมโหวิ่งดูว่า นั่ง action ไปแล้ววันนี้เดี๋ยวยกท่อนสูงโชว์ครับ Lift the long to show about 60 กิโลกรัม อ่ะโยนลงไปเลย โอ้โห เรียบร้อยครับผม อ่ะขอบคุณครับ เสียเสีย ขอบคุณครับ ไปครับเฮ้ย นี่ โอ้โห เรียบร้อยครับ อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องพรอีกหนึ่งครั้งครับ ขอบคุณครับ เซี่ยวเซี่ยวเซี่ยว ท่านผู้ชมท่านใดได้ช้าเนี่ยบอกไว้เลยว่าอดแน่นอนนะวันนี้ให้แค่5คนนะฮะจบ5คนปุ๊บผมโชว์ต่อเลยเพราะอากาศมันร้อนนะฮะ คนที่2 Clap your hand ไปกันต่อครับ Elephant kick the ball show ว่ายังไง เข้ามาเข้ามา โอ้โห ฝังครับผม ดูอีกหนึ่งประตูครับวิ่งมาอีกหนึ่งประตูครับว่ายังไงเข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่าเฮ้ย โอ้โห แม่เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง เสียเสีย พี่ไก่บอก good job ดีมาก Are you ready? No, why? Hello, mister. Be careful, anaconda. เอ๊บชุบชุบเฮ้ยเล่นขาอ่อนก็ให้ เอ๊บชุบชุบเฮ้ยเข้ามาอีกลูกเข้ามาอีก
ไป ดังนะ